ดอนเจดีย์เสนอรายการ แรงกรรม คนเราจะชั่วจะดีอยู่ที่การกระทำ ทำกรรมใดไว้กรรมนั่นแหละจะเป็นสมบัติของเราจะพาเราไป คนทำกรรมใดแล้วย่อมเห็นกรรมนั้นในตนเอง กรรมจะเป็นดุจเงาติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ แม้ไม่มีใครรู้ใครเห็นแต่ตัวของเราก็ย่อมประจักษ์ด้วยตนเองตลอดเวลา หลอกคนอื่นพอจะหลอกได้ แต่จะหลอกตัวเองไม่ได้ นี่คือกฎหมายธรรมชาติที่มนุษย์และสัตว์ทั้งปวงไม่อาจจะหลบหนีหลีกเลี่ยงได้ เพราะมันเป็นผลของ แรงกรรม สวัสดีครับ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นช่วงรายการแห่งคุณค่าสาระ เสนอท่านในรายการแรงกรรม ให้ท่านได้ทราบถึงกฎแห่งกรรม อย่างน้อยก็เตือนสติผู้ที่กำลังทำกรรมชั่วอยู่ แต่ยังไม่ได้รับผลบาป ก็อย่าเพิ่งหลงละเริงว่ากรรมชั่วไม่มีผล นั่นเพราะกรรมชั่วยังตามมาไม่ทันเหมือนหมาไล่เนื้อ แต่ในวันหนึ่งมันก็ต้องตามทัน ในทางตรงข้ามผู้ที่กำลังทำกรรมดีอยู่ แล้วยังได้รับความทุกข์ก็ไม่ควรจะท้อใจ วันหนึ่งกรรมดีจะต้องให้ผลอย่างแน่นอน แรงกรรมเรื่องต่อไปนี้ เป็นเรื่องของมนุษย์ผู้มีใจโหดเหี้ยมทารุณ ไม่มีความเมตตาปราณีในมนุษย์ด้วยกัน เขากล้าฆ่ากล้าทำลายมนุษย์ด้วยกัน เขาไม่ละอายชั่วกลัวบาปเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงเรื่องหนึ่งอันได้เกิดขึ้นแล้ว ในเรื่องที่ชื่อว่า นักฆ่า ขอขอบพระคุณผู้ใช้นามปากกาว่าบัวหลวงไว้ณที่นี่ด้วยนะครับ เสียงปืนดังขึ้นกึกก้อง 2-3 นัด สิ้นเสียงของปืน ชายผิวสีค่อนข้างขาวร่างท้วมวัยกลางคน แต่งกายด้วยชุดสากลดูภูมิฐาน ก็คอห้อยพับติดอยู่กับขอบหน้าต่างของรถยนต์โตโยต้าสีบรอนซ์ ที่หน้าผากอาบไปด้วยเลือดซึ่งไหลทะลักออกมาตามรอยของทางกระสุนปืน ซึ่งวิ่งเข้าสู่กึ่งกลางหน้าผากข้างโหนกแก้มและกกหู ในขณะเดียวกันนั้นก็มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งติดเครื่องคอยอยู่แล้ววิ่งออกไปอย่างกระทันหันจากบริเวณนั้น โดยมีชายหนุ่มอายุประมาณ20 ปีเศษนั่งซ้อนท้าย และหายลับไปอย่างรวดเร็ว เป็นไงบ้าง งานที่ให้ไปทำเรียบร้อยดีไหม เสียงราบเรียบลอดออกมาจากลำคอของชายร่างอ้วนเตี้ย ขณะนั่งอยู่บนเก้าอี้อันงามสง่าซึ่งตั้งอยู่มุมห้องอีกห้องหนึ่งอันโอโถงบอกบ่งถึงฐานะความเป็นมหา ทำงานให้แก่ผู้ว่าจ้างสำเร็จ เขาจะได้รับเงินค่าตอบแทนเป็นค่าจ้างทุกครั้ง แต่เงินของเขานั้นเป็นเงินซึ่งได้มาจากการเบียดเบียนเอาชีวิตของผู้อื่น ทุกครั้งที่เขาทำ กว่าจะได้เงินเหล่านั้นมา มือของเขาต้องเปื้อนเลือด และต้องทนต่อคำสาปแช่งของญาติพี่น้องของผู้ตายเสมอ เงินของเขาที่ได้ จึงเป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์ ถึงจะมีมากมายยังไง ก็ไม่ได้ใช้อย่างสะดวกสบาย ถึงแม้จะมีเงินมากแต่ก็ต้องอยู่อย่างลำบาก หาได้มีชีวิตสบายๆอย่างเราไม่ เพราะเขาต้องคอยหลบ การจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เวลาจะนอนก็ต้องคอยระวังไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ เวลาจะกินก็ต้องหลบๆซ่อนๆกินอยู่หลับนอนไม่เคยสบาย เพราะวันใดหากเผลอไผล เดินให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นเข้า วันนั้นก็เป็นอันว่าไม่ต้องออกมาเดินอยู่ข้างนอกอีกต่อไปแล้ว และถึงแม้เขาจะมีคนรู้จักที่เป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมือง หรือรู้จักกับเสี่ยผู้มีอิทธิพล แต่นั่นก็หาใช่ว่าจะสบายแต่อย่างใดไม่ บางครั้ง ยังจะถูกเขาใช้เขาวานให้ทำในสิ่งอันไม่พึงประสงค์เสียอีก แต่จะขัดได้อย่างไรในเมื่อเป็นลูกน้องของเขา นิสัยของโจรโจรย่อมรู้กันดี ไม่พอใจจะฆ่าเสียเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าไม่ฆ่าจะเอาเข้าคุกก็ได้ ทุกวันจึงต้องทนอยู่อย่างจำใจ ทุกชีวิตนับสิบนับร้อย ถูกเขาพลากเอาไปจากครอบครัวซึ่งก็มีน้อยครั้งเขาจะทำงานพลาดขนาดทำเพียงแค่บาดเจ็บ แต่ถึงกระนั้นก็เล่นเอาผู้เคราะห์ร้ายต้องเจ็บปางตายไปเหมือนกัน ไม่พิการก็ต้องรักษาอยู่หลายวันกว่าจะรอด ยิ่งนานวันบาปกรรมก็ยิ่งรุนแรงทวีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากความผิดซึ่งเคยกระทำโดยพลาดเพียงครั้งเดียว ก็กลับกลายมาเป็นนับครั้งไม่ถ้วน สุดที่จะถอนตัวขึ้นจากวงการนี้ได้อีก ถึงจะหลีกหนีอย่างไร ก็ไม่มีวันที่จะพ้นเสียแล้ว ชีวิตของมือปืนที่วัยรุ่นบางคนเขาเห็นแล้วนึกว่าโก้เก่ง สมกับเป็นลูกผู้ชายโดยการเลียนแบบอย่างผิดๆทำท่าทำทางเป็นจิโกบทำโก้เป็นอันธพาลระรานชาวบ้านอย่างที่วัยรุ่นเขาพอใจ แท้จริงแล้วหาได้เป็นคนดีอย่างที่เขาได้คิดไว้ไหม คนจริงที่แท้จริง เขาหาได้ทำตัวเป็นอันธพาลระรานแก่ผู้ใดไม่ แต่ที่เขาต้องกระทำไปนั่นเพราะความจำเป็นบังคับเขาต่างหาก ผู้ใด รับความเดือดร้อนไหนเลยจะสรรเสริญคนที่สร้างความเดือดร้อนให้ มีแต่จะกลด่าสาปแช่งทุกวันให้ตายวันตายพรุ่ง ชีวิตของเขา จึงเปรียบเสมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายเปื่อยๆ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ก็จะต้องมาถึงคราวของตนเข้าบ้าง ไม่ถูกเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองยิงตาย พวกเดียวกันก็อาจจะมาหักหลัง หรือไม่เช่นนั้น ก็อาจจะถูกมือปืนของฝ่ายตรงข้ามที่ตนเองไปฆ่าไปสังหาร ฆ่าเอา แน่นอน ในที่สุดวันนั้นก็ต้องมาถึง และแล้ววันนั้นก็มาถึง เมื่อหนังสือพิมพ์ทุกฉบับได้แพร่ข่าวออกมาเกลียวกล่าวว่า มีชายอายุประมาณ 20 ปีมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืน.38 เข้าที่ใต้ตาซ้าย1แห่ง ห่างคิ้วซ้าย1แห่ง กระสุนฝังใน จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทราบชื่อต่อมาว่าเป็นนายจันทร์ ซึ่งมีอาชีพเป็นมือปืน มีคดีติดตัวหลายคดี ก่อนเกิดเหตุ นายจันได้ไปเยี่ยมญาติที่บ้าน แต่ขณะที่กลับออกมาระหว่างทางก็ถูกยิงตายดังกล่าว นี่แหละ ชีวิตของคนที่เคยฆ่าเขา ก็ย่อมถูกเขาฆ่าต่อ ไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็อาจจะถูกเขาฆ่าได้ทุกเมื่อ แม้ตัวเองจะหลบรอดจากสายตาของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองพ้น แต่ก็ไม่อาจจะหลบรอดสายตาของเพื่อนร่วมงานไปได้ ไม่วันใดก็วันหนึ่งก็ต้องถูกเขาฆ่าตายเช่นกัน เหมือนดังคำที่ท่านว่าไว้ว่า ใครทำกรรมอย่างไร ก็ย่อมได้รับผลของกรรมเช่นนั้น อย่างเช่นรายของนายจันทร์เป็นผู้มีอาชีพเป็นมือปืนรับจ้างฆ่าเขา แต่แล้วผลสุดท้ายก็ต้องมาถูกเขาฆ่าเช่นกัน และคนที่ฆ่าเขาก็หาได้เป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ แต่กลับกลายมาเป็นพรรคพวกของตน ซึ่งเป็นพรรคพวกเดียวกันที่อาจจะมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจในการชิงดีชิงเด่นนั่นเอง ฉะนั้น ขอทุกคนจงอย่าได้ประมาทในชีวิตกันนักเลย ใครประมาทในชีวิตเห็นผิดเป็นชอบ ไม่สนใจในการบุญกุศล ชีวิตนี้จะหาความสุขความเจริญได้อย่างไร แต่ส่วนคนที่เขาไม่ประมาทกัน รู้ผิดรู้ชอบกอบแต่สิ่งอันเป็นกุศล อิ่มในผลของบุญที่ได้ทำ ชีวิตของเขาก็มีแต่ความสุขสบายจนถึงบั้นปลาย ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นเลยว่า ใครที่ทำดีแล้วในบั้นปลายของชีวิต เขาจะพบกับความลำบาก ข้าพเจ้าเจอก็มีแต่ว่า คนที่มีใจบุญใจกุศล เวลาใกล้จะตายก็มีแต่คนเป็นห่วงเป็นใย และเขาผู้นั้นก็ได้ตายอย่างสงบ และเมื่อตายไปแล้ว ก็มีแต่คนสรรเสริญในคุณงามความดีของเขาตลอดมาอีก ทั้งยังมักจะนำเอาความดีของเขาผู้นั้นไปเป็นแบบอย่าง ชี้นำให้ลูกหลานเอาเยี่ยงอย่าง ถึงแม้ตายแล้ว ก็มีคนกราบไหว้อยู่ทุกวัน เหมือนดังกับเช่น พระอริยสงฆ์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนั่นยังไง ถึงแม้ท่านจะได้มรณภาพไปนานสักเท่าใดแล้ว ก็ยังไม่วายที่จะมีคนนำเอาความดีของท่านมากล่าวไว้เสมอเสมอ ส่วนฆราวาสธรรมดาก็มีให้เห็นอยู่มากมายเช่นกัน แต่ก็ต้องขอให้ทำ ดีให้จริงให้จังเท่านั้น ผลของความดีย่อมปรากฏมีอยู่เสมอ ไม่ตายตามตัวของเขาผู้นั้นไปด้วยอย่างแน่นอน ไม่ใช่ว่าเราทำดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างนั้น แล้วก็มาบอกว่าทำดีไม่เห็นได้ดีสักทีเลย นั่นมันจะเป็นไปได้อย่างไร แต่ถึงแม้จะทำดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็ยังดีกว่าคนที่ไม่เคยสร้างความดีเอาไว้เสียเลย บุคคลที่ไม่เคยสร้างความดีเอาไว้เลย อันที่จริงแล้ว ก็ล้วนแต่จะหาได้ยากอย่างหนึ่งเช่นกัน เพราะไม่ค่อยจะมี แต่ถ้าเกิดขึ้นมา ข้าพเจ้าก็รับรองได้ว่า เมื่อเขาตายไปแล้ว ก็คงไม่มีคนใดหรอกที่จะกล้าสรรเสริญเขา นอกจากจะส่งคำด่าคำสาปแช่งตามไปให้เท่านั้น เพราะถ้าขืนไปสรรเสริญคนชั่วเข้าว่าเป็นคนดี คนที่รู้จักเขา ก็จะประณามเอาเปล่าๆ อย่างเช่น มีคนฉุดลูกสาวของเขาเอาไปข่มขืนอยู่เรื่อยๆ และถ้าหากพ่อแม่ของลูกสาวผู้นั้นยังจะสรรเสริญคนที่ย่ำยีลูกสาวของตน ก็เห็นจะออกเป็นคนวิกลจริตไปเป็นแน่ ดังนั้น จึงหันมาทำความดีกันดีกว่า ความดีเป็นบ่อกเกิดของคนดี และเป็นทางที่จะนำไปพบคนดีๆ ถ้าทำผิดยอมรับผิด ที่ผิดน้อยก็จะพลอยหายไป ที่ผิดใหญ่ก็จะไม่มีตามมา นี่ถ้าหากนายจันยอมรับผิดเสียแต่แรก ลองต่อสู้คดีและกลับตัวกลับใจไม่ดื่มเหล้าอีก ชีวิตของเขาก็อาจจะไม่ต้องเป็นเช่นนี้ก็ได้ หนีอะไรก็พอจะหนีรอดได้หรอกนะท่าน แต่ทุกคนจะหนีกรรมของตนที่ทำไว้นั้น เห็นทีว่าจะหนีไม่มีวันพ้นเป็นแน่นอน หนีอะไรก็พอหนีได้ แต่ที่หนีไม่ไหวนั่นก็คือ ผลกรรมของตนเอง